พ่อเป็นอะไรอ่ะ ปิดเพลงก่อนเนี่ยเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ อะไรอะไรเนี่ยว้ากว้ากว้ากอยู่ในโทรศัพท์อ่ะคืออะไร
โปร ยาพ่นมะละกอ
เออ
เข้าใจไหมเขาเขาจัดโปรเขาทำให้ตกใจไง
แล้วทำไมเขาต้องร้องสิ โอ้แล้วเมื่อกี้หนูเรียกนี่คือสะดุ้งจริงหรือเล่น
จริงสิ
เพราะเพราะอะไร
ฮะ
กลัวเสีย
กำลังดูอยู่
โอ้โหทุกคนแล้ว
มันสองร้อยกว่าบาท
แล้วทำไมเสื้อเปียกขนาดนั้นนะจ๊ะ ไปเล่นน้ำไหนมา ฮะ หัวกะล้านอ่ะ ไปเล่นน้ำไหนมาบอก เอฟ ซี หน่อย
นี่ไง
ไหน
เนี่ย
ไหนไปรีวิวสิ
ตั้งเสาเนี่ยไง
<laughs> โอ้ดูเสื้อคุณพ่อนี่ เปียก ขอโทษนะคะทุกคนขอโทษนะทุกคนดู ดูหัวคุณพ่อ อันนี้คือหัวเปียกนี่แห้งกี่รอบแล้วแหละ
หลายรอบแล้ว
อันนี้อันนี้ขาดได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้หรอกมองไม่เห็น
บนหัวเนี่ย ขาดปุ๊บมองไม่เห็นเลย
ใช่
ทุกคนเมื่อกี้คุณแม่เดินเดินย่องมานะคะแล้วทีนี้ก็แบบ ไอเนี้ยได้ยินเสียงอะไรไม่รู้คลิปมันร้องอากอากอากคุณแม่ก็เลยเออคุณพ่อคุณพ่อก็สะดุ้งอ่ะเมื่อกี้สะดุ้งจริงนะทุกคน อืม คนจ๋าคือสิ่งที่คุณแม่นะคะจะพาทุกๆคนมาดูดูดูรถดิเริ่มเยอะละอันนี้คือจะเป็นเวลาค่ำแล้วนะคะทุกคน คนที่เขาไปทำงานเออห้าโมงกว่าคนเขาเลิกงานเขาก็เริ่มขับรถกลับบ้านละ
ห้าโมงกว่า
นี่ทุกคนนี่คือเสาค่ะ เสานะคะที่คุณพ่อเขา ทำให้เขาเหงื่อแตกนะคะเสื้อเปียกเป็นตัวๆนะคะก็คือนี่เลยเสานะคะ คุณพ่อขึ้นเสาค่ะวันนี้นะคะ นะคะทุกคนอันนี้ยังไม่ยังยังต้องเชื่อมอีกอยู่ใช่ไหม
ฮะ
เนี่ยเสานี้ยังต้องเชื่อมอยู่ใช่ไหม
ต้องเชื่อม
ไม่ใช่แปะไว้อย่างนี้เด้อ เออทุกคนแล้วก็มันตะข่ายตะข่ายนี่วางเรียบร้อยละเดี๋ยวรอรอให้แบบ งมมานะคะแล้วก็เดี๋ยวค่อยเทพื้นนะคะ ทำอะไรก็ทำต้องทำตามงบอ่ะทุกคนมีน้อยทำน้อยมีมากทำมากนะคะ อืม เนาะอันนี้ก็แต่ว่าเราต้องปูไว้ก่อนเพราะว่าเผื่อ อ่ามีงบใช่ไหมคะก็จะได้แบบสั่งปูนมามันก็จะได้ง่ายอะไรเงี้ยไม่ต้องแบบมานั่ง ทำละอะไรเงี้ยค่ะ ตะข่ายทุกคนที่เราต้องทำไว้เพราะว่าถ้าเราไม่ทำปูนมันจะไม่ยึดนะคะ เสาวันนี้คุณพ่อก็ใส่ใส่ได้กี่เสาเนี่ยพ่อ หนึ่งสองสามสี่เสา ค่ะ อย่างที่คุณแม่เคยพูดกับท่านผู้ชมบ่อยๆเนาะว่านี่เป็นสถานที่ทำมาหากินแบบจริงจังของเราสองคนตายายนะคะแล้วก็ พูดถึงครอบครัวเลยแหละน้องเซนน้องซินด้วยอะไรเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นก็ตั้งใจทำให้มันเต็มที่เลยค่ะทุกคนบางคนก็อาจจะสงสัยว่าเออนะแบบทำอะไรแบบเยอะแยะใหญ่โตมันต้องทำอะค่ะเวลาทำอะไรมันต้องสุดอะค่ะถ้ามันไม่สุดอะมันก็เหมือนเราไม่ได้ทำอะทุกคนเข้าใจไหมเออ อันนี้ก็คือแบบเหมือนเป็นการรองรับการทำมาหากินหลายสิ่งหลายอย่างเนาะ ค่ะเพราะว่าเราจะอยู่ที่นี่นานอยู่ทุกคน นะคะ เห็นไหมจากตอนแรกที่ดินตรงนี้นะคะ มันเป็นหลุมเป็นบ่อใช่ไหมคะแบบไม่แบบเป็นลึกเลยอ่ะทุกคนนะคะ แล้วก็ค่อยๆทำจนเป็นรูปเป็นร่างละ ทุกคนก็เห็นนะว่าเวลาเราสองคนตายายไปอยู่ที่ไหนก็คือตรงนั้นมันก็พัฒนาตรงนั้นมันก็เจริญเห็นไหม ถนนถนนเขาก็มาทำอ่ะเห็นไหม ไปอยู่ที่สวนเจ๊นะคะ ก็จะมีเทศบาลนะคะ เอาหินเอาอะไรไปโรยอะไรเงี้ยเออ นะคะ สงสัย นายกเทศมนตรีเป็น เอฟ ซี คุณแม่หรือเปล่าไม่รู้นะทุกคนคือ สังเกตหลายรอบแล้วไปอยู่ที่ไหนนะคะ เหมือนเหมือนท่านจะรู้ว่าเราไปอยู่ที่ไหนก็ท่านก็จะมาตามเท เทอะไรนะเขาเรียกเทปูนอะ <laughs> อันนี้คุณแม่คิดเอาเองหรือว่ามันอย่างเงี้ยมันบังเอิญเลยสองสามรอบอะทุกคนเออเนาะ สงสัยนะคะ แบบท่านดูคลิปคุณแม่อยู่หรือเปล่าไม่รู้นะ เออไม่แน่ท่านอาจจะเป็น เอฟ ซี อยู่ก็ได้นะคะ ถ้าท่านเป็น เอฟ ซี และดูคลิปอยู่นะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่เมตตานะคะ ในการแบบช่วยเหลือประชาชนนะคะ ให้แบบ ใช้แบบ ถนนหนทางสะดวกสบายเนาะ เขาก็ทำอันนี้ก็ทำทั้งวันทุกคนดึงเชือกเองอะไรเองนะคะ อืม ค่อยๆทำอันนี้ยังไม่เสร็จนะทุกคนต้องใช้เวลานานอยู่นะ ค่อยๆทำไป แค่ขายปุ๋ยทำไมเขาต้องกรี๊ดขนาดนั้นอ่ะพ่อ
โปร
เหรอ
โปรลดราคาไงจากสามร้อยกว่าเหลือสองร้อย
ตกใจหมด เออแล้วตอนนี้คือพอหรือยังเนี่ยจะทำต่อหรือว่ายังไงเนี่ยฮะ
พอแล้ว
หยุดงานแล้ว
หยุดแล้ว จะลาออกแล้ว
วัส วัสดุมันหมดแล้ว
เหนื่อยลาออกแล้ว
งั้นเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวเราต้องไปดูแลลูกแล้วแหละเออ
ไม่มันไม่ไม่มีเพจไง
เออ
ต้องเอาเพจใส่ล่างก่อน
ทุกคนก็คือเพจที่มันวางนะมันหมดนะคะไอเพจที่เราเอามาใช้บางอย่างนะคะ
แล้วเก็บมาจากของเก่า
เสานั้นก็ เสานั้นมันก็เป็นเสาที่เหลือจากครั้งที่แล้วนะทุกคนบางอย่างก็ซื้อมาไอเพจที่มันเป็นรองรับเสาตอหม้อน่ะเราก็ แบบ
เก็บมาจากของเก่า
เก็บมาจากเหล็กนะคะ ที่เราไปซื้อมาแล้วเราเห็นว่าเอออนาคตเราใช้ประโยชน์ได้เราก็เก็บนะคะ อืม เนี่ยแหละนะคะ ทุกคนก็ค่อยๆทำไปนะคะ ค่อยๆทำค่อยๆสร้างไปนะพ่อเนาะ
ครับ
เฮ็ดเอาสร้างเอาค่ะ อืม ดอกไม้นะคะ ทุกคนที่ คุณแม่นะคะ ก็ซื้อมาถุงละสิบบาทยังไม่รู้ว่าจะเอาไปลงตรงไหนเลย เนี่ยมันจะมีผักกะเพราพวกนี้ด้วย เดี๋ยวเราจะเอาผักอะไรต่างๆมาปลูกนะคะ
กะเพราอย่าง โหระพาอ่ะ
เนี่ย ข้างหน้านี้นะคะ เราก็จะขายผักขายมะละกอขายอะไรอย่างที่คุณแม่บอกเนาะของเก่าของอะไรเราก็ขายไปมือสองเราก็ขายไปทุกคนได้อะไรมาเราก็เอามาตั้งขายตรงนี้ อืม ก็ เป็นอาชีพของเราครอบครัวเรา ครอบครัวใหญ่แล้วเนาะทีนี้เรามีลูกเยอะแล้วเนาะ
ครับ
อืมน้องเซนน้องซินอีกเดี๋ยวน้องซินวันหนึ่งเขาเหนื่อยล้านะคะ ทุกคนมนุษย์เราทุกคนน่ะนะคะมึงจะไปสู่ที่ไหนสุดท้ายมันก็ต้องกลับบ้านค่ะ ก็ต้องทำอะไรเผื่อไว้ให้เขาอย่างน้องเซนเนี่ยเขาต้องมีครอบครัวมีอะไรเราก็ต้องทำเผื่อไว้เขานะคะ เราสองคนตายายก็แก่ไปทุกวันทุกคน แค่แบบ แก่ไปทุกวันเนี่ยมันก็มีความเจ็บความเสื่อมของสังขารเนาะตอนนั้นก็เออมีรายได้ก็เอามารักษาตัวเอง อืมนั่นแหละนะทุกคน แค่นี้แหละมนุษย์เรานะคะ แล้วก็ทำบุญทำทาน สร้างบุญสร้างกุศลไปปฏิบัติธรรมไปตราบลมหายใจนั่นแหละทุกคนหมดลมหายใจก็แค่นั้นเขาธรรมชาติให้มาแค่ไหนก็แค่นั้นน่ะทุกคนจบอวสานอืมต้องคิดอะไรมากนะคะอืมอันนี้รู้สึกว่าน้ำก็จะลดบ้างแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเอาพริกนะคะ ที่คุณย่าเขาเพาะไว้นะคะ มาปลูกมาอะไรนะทุกคนโอเค เดี๋ยวไปดูแลลูกๆค่ะที่คุณแม่นะคะ ก็ได้มาอยู่ที่สวนเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ก็ปล่อยน้องหมานะคะสองตัวเนี่ยให้ออกมารีแลกซ์ผ่อนคลายค่ะทุกคนเนี่ยเขาดีใจใหญ่เลยนะคะ โดดกอดคุณแม่อยู่นั่นแหละทุกคนดูสงสารนะทุกคนทนไม่ได้อะมันก็ก็เลยต้องปล่อยเขาออกมา ดูเขาเล่นกันดูเขามีความสุขทุกคนเอ้ยดูดิเนี่ยปล่อยออกมาปุ๊บก็หยอกกันนะคะ แบบตลอดเวลาดูดูดูสดใสอะทุกคนดู <laughs> วิ่งกันน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่นะคะ จะเอายาใส่แผลนะคะ ใส่ป๊อกกี้อะทุกคนเอาไว้ฉีดเขาเพื่อเพื่อเพื่อบรรเทาอาการอักเสบเนาะเออคิดว่าไม่น่าจะขังเขาแล้วแหละทุกคนเพราะมันสามวันละสงสารมันอยู่ในกรงแคบๆอะทุกคนเออเนาะก็ปล่อยเขาดีกว่าแล้วเราก็คอยดูนะคะ คอยรักษาแผลให้เขาดีกว่า ก็คือเดี๋ยวจะเอาสมุนไพรของเราเนี่ยใส่ใส่ไอ้ขวดป๊อกกี้นะคะ แบบเออเอาไว้ฉีดฉีดอะนะคะ เพื่อเพื่อไม่ให้แผลเขาอักเสบอะค่ะ อืมเนาะไปนู่นละทุกคน พากันวิ่งไปนู่นละตามุทิตาเอ้ยไม่ใช่อุเบกขากรุณามานี่ลูกวิ่งเข้าป่าหายแสบหายสอยไปแล้วทุกคนเอ้ยน้องหมาสองตัวนั่นน่ะมาเร็วๆลูกอืมเขาน่าจะดีใจนะคะ ที่เราปล่อยเขาอะหายไปเลยทุกคนวิ่งมาแล้วอู้นู่นไออิทธิบาทสีก็อยู่ตรงนู้นนะคะ วันนี้คุณพ่อไม่ได้เอาออกไปข้างนอกนะคะเอามัดไว้ที่สวนนู่นพ่อแล้วเขาวิ่งไปวิ่งมาอยู่นู่น
ลองละ
เห็นไหมพ่อเขาเขาดีใจอะเนาะน้องหมาเดี๋ยว
ระวังระวังเปียนะลูก
อืมกรงมันแคบอะทุกคนแล้วเขาอะด้วยธรรมชาติของสัตว์อะเนาะมันก็ไม่ชอบอยู่ที่แคบๆอะไรเงี้ยพอเขาได้พอเราปล่อยเขาออกมาเขาก็วิ่งตะตะเลิดไปนู่นอะบรรยากาศสวนเจนะคะ
ว้าว้า
<laughs> อืม
นู่นนู่น ไปนู่นเลย
เออ โอ้ ทุกคนเดี๋ยวคุณแม่จะให้ทุกคนดูแผลเขานะ
ไป
เนี่ยแผลเขา
ไปอยู่นู้นรอพ่อ
อุ๊ย
อะไร
แผลเขายังยังไหมยังไม่ได้ถูกตัดอะทุกคน ไหมยังไม่ไหมไหมที่เย็บยังไม่หลุดเลย ทุกคนดูเขาเขา ดูเขาเล่นอะทุกคน เขาไม่เจ็บแผลเจ็บอะไรของเขาเลยเหรอ
ไป
ดู
ไปเลยมันเป็นขี้โคลนเนี่ย
อ่ะ
ไป เร็ว
ดีใจทุกคนเอ้ยดู
เละเทะเนี่ยลูก
พ่อมัดไว้มัดไว้ มัดไว้ <laughs> ไป พาเขาไปเร็วๆกลัว
ไปจะคึกขนองอะไรนักหนาไปแล้ว
เดี๋ยวหนูจะวิ่งขึ้นต้นไม้ไม่ทันนะเนี่ยพ่อ พ่อเคยเห็นหนูวิ่งต้นขึ้นต้นไม้ไหม
ลูกขา ไป
ค่ะทุกคนเขาเขาแบบว่า คุกกี้โคลนจนเป็นเป็น ไอ้นี่เลยกระทะเลยทุกคน อืม
โดนพ่อโดนพ่อ เดินดีๆ ห่างไม่เห็นเบอร์
ที่บาสีเข้าคอกเรียบร้อย
เป็นอะไรนักหนาใจเย็นๆกัน
ดูทาง เละตุ้มเป๊ะ พ่ออันนี้คือเราไม่ต้องจุดไฟแล้วมั้งยุงคงกัดเขาไม่เข้าแล้วมั้ง
ทำไม
ตัวมีแต่โคลนอ่ะ ทุกคนแทบจะจำอิทธิบาทสีไม่ได้อ่ะดูสภาพอ่ะโคลนเต็มตัวเลยอ่ะ ดู อันนี้ สภาพโกดังเจ๊นะคะ แต่ก่อนเราใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเท้าความหลังให้ทุกคนฟังอ่ะนี่ห้องน้ำของเรานะคะ อันนี้เป็นห้องครัวทุกคนจำได้ไหมอันนี้เป็นโต๊ะกินข้าวนะคะเออ ตรงนู้นเป็นโซฟานะคะ ตรงนู้นเป็นเตียงนอนนะคะที่แล้วก็ด้านข้างพวกนี้ก็เป็นกระจกนะคะที่เรามาติดตั้งอ่ะทุกคน ตอนแรกเรากะว่าเออเราจะมา อยู่สวนใช่ไหมเป็นชาวสวนแบบสงบนะคะเรียบง่ายอะไรเงี้ยนะคะทุกคน อยู่กับสวนเจ๊สักห้าปีอะไรเงี้ยอืมนะคะแล้วเสร็จแล้วก็เราก็กะว่าเราจะเก็บเงินแล้วเราไปซื้อสวนเป็นของตัวเองอะไรเงี้ยเนาะแต่โชคชะตานะคะมัน มันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดเนาะทุกคนเนาะมันก็เลยแบบมีจุดเปลี่ยนคือ เราก็ได้ไปอยู่ที่ใหม่นะคะ ก็ไปทำมาตั้งรกรากทำมาหากินที่ใหม่อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนั่นแหละอืม นะคะ ถ้าตอนนั้นนะคะเราไม่ได้แบบมีอะไรแบบที่นี่เนาะเราก็คงจะอยู่ที่สวนนี้จนครบห้าปีอะไรเงี้ย แต่ทุกอย่างมันก็ถูกลิขิตเอาไว้แหละแหละทุกคนมันเป็นโชคชะตาเนาะ <coughs> เนาะ จากตอนแรกตรงนี้เป็นสัง เป็นกระจกใช่ไหมคะทุกคน แล้วมีผ้าม่านเนี่ย ข้างในเป็นผ้าม่าน เนี่ยเนาะ เวลาเปิดผ้าม่านมาก็มองเห็นธรรมชาติ เห็นวิว ด้วยความฟีลที่คุณแม่เป็นคนชอบธรรมชาติเนาะทุกคนเนาะ เออ อะไรเงี้ย แต่พอรื้อออกไปเสร็จนะคะ คุณแม่ให้ผู้ช่วยต้องเอาสังกะสีเก่ามาแปะ นะ นะ ให้ทุกคนฟังก่อน นะคะ แบบทุกคนคือแบบว่าเพื่อผ่อนคลายเนาะ เพราะเห็นน้องหมาน้องอิทธิบาทสี่นะคะ บ่อยแล้ว เดี๋ยวมาเรามาพูดถึงความหลังกันดีกว่าทุกคน เนาะ จากจุดตรงนี้นะคะ ทุกคนจำได้ไหมคุณแม่เป็นที่คุณแม่ออกกำลังกายในตอนเช้านะคะ เออ แล้วก็เป็นที่ตากผ้าเนาะ คุณแม่ชอบมา เอ่อ เขาเรียกว่ายืนรับวิตามินดีนะคะ ในตอนเช้าตรงนี้นะคะ แล้วก็ตากเอาผ้าห่มผ้าเสื้อผ้าอะไรมาตากตรงนี้ นะคะ เพราะว่าตรงนี้เป็นจุดที่แดดส่องเยอะที่สุดนะคะ อืม แล้วก็ทุก อาทิตย์หนึ่งนะคะ คุณพ่อช่วงแรกๆที่มาอยู่ที่นี่นะคะ เราตัดหญ้าเกือบทุกวันเลยนะคะ เพราะว่าช่วงเราดีใจมากตอนนั้นนะคะ ว่าเราได้มาอยู่สวนเนาะ เออ อะไรเงี้ย เราดีใจมาก เราก็ตั้งใจเต็มที่เลยว่าเราจะพัฒนาที่ตรงนี้ให้มันแบบสวยงาม ให้มันน่าอยู่อะไรเงี้ย ถึงแม้ว่าตอนที่เราอยู่ครบจนระยะเวลาที่เราตั้งใจไว้ว่า เออ เราอยู่ครบตรงนั้น เราสร้างเนื้อสร้างตัวเสร็จแล้ว เราก็ เราก็อยากให้เจ้าของที่นะคะ เขามาเจอแล้วเขาก็ภูมิใจที่ ที่เขาเลือกคนไม่ผิดที่ให้เราได้มาอยู่ที่นี่อ่ะทุกคน กะอย่างนั้นเลยว่ากะว่าจะ ทำให้มันเป็นคล้ายๆแบบ สถานที่พักผ่อนเลยแหละทุกคน เออ นะคะ แบบไฟเฟยเราก็ซ่อมนะคะ อันนี้เล่าความหลังนะทุกคน อืม ตรงนี้จะเป็นจุดที่เราสองคนตายายจะชอบอยู่นะคะ เพราะว่ามัน มันร่มนะคะ แล้วก็มันเชื่อมต่อกับ ที่เราอยู่ตรงในโกดังเนาะทุกคนเนาะ เออ อืม เนี่ยตรงนี้นะคะ ตรงนี้รถบ้านเราก็จอดนะคะ เราเคยจอดอยู่ อุ๊ย อยู่เกือบสองปีไม่น่าเชื่อแล้วทุกคนเนาะ เออ ตรงที่ตรงเนี้ย ตรงนี้เราก็เคยจอดรถบ้านนะคะ ทุกคน เออ ย้ายไปย้ายมา จอดตรงนี้บ้าง แล้วก็ไปจอดตรงนู้นบ้างนะคะ เออ แล้วก็ เสร็จก็ย้ายไปจอดข้างในนู้นไกลๆน่ะ ที่ทุกคนเห็นนั่นแหละ อืม นะคะ แล้วเราก็ <coughs> เริ่มทำแปลงผักเนาะ เริ่ม เรา เราเริ่มทำแบบ อะไรนะ เขาเรียกว่า มุงสแลนเนาะ เออ เพื่อกรองแสงให้กับผักอะไรเงี้ย เราทำแปลงผักแล้วเราก็ ช่วงแรกๆที่มาอยู่ใหม่ๆดีใจมากไงทุกคน คุณพ่อก็ยกแปลงผักสูงนะคะ ตอนแรกคือมาแล้วเราไม่รู้ว่าน้ำท่วมใช่ไหม ทุกคน เราก็ปลูกมะละกอเต็มเลยเกือบร้อยต้นอะบริเวณเนี้ยนะคะ น้ำ พอน้ำมันมาใช่ไหม หน้าฝนมันก็ขังแล้วมันก็ตายหมด ทีนี้เราก็ยกแปลงผักสูง นะคะ เออ หวังว่ามันจะรอด มันก็ไม่ได้รอดเนาะทุกคน แล้วก็มีผักปลอดสารพิษทุกคนบางท่านก็ได้กินอยู่นะ ผักที่เราปลูกอะที่เนี่ย เออ ทำแปลงผักขึ้นมาสองที่นี่ตรงนี้ด้วย นะคะ แล้วก็ด้านข้างรั้วเราก็เริ่มจะล้อมรั้วเพราะเราคิดว่า เออ เพื่อความเป็นส่วนตัวเพื่อความปลอดภัยนะคะ อะไรหลาย ๆ อย่างเนาะเราก็เริ่มล้อมรั้วนะคะตอนตอนนี้รั้วยังอยู่นะทุกคนรั้วสังกะสี แล้วเราก็เอากระถางต่าง ๆ นะครับกล่องฟงกล่องโฟมมาเรียง เพื่อเราจะยกเรียงสูงนะคะ เพื่อเราจะปลูกผักอะไรเงี้ยนะคะ ขายอะไรเงี้ย อยู่ม่อๆแม่ๆเก็บเล็กผสมน้อยไปของเรานะคะ อืม อืม เท้าความหลังกันเนาะความทรงจำที่งดงามนะคะ คุณพ่อนะคะ ด้วยความที่เขาเป็นคนขยันเนาะเขามาอยู่ปุ๊บนะคะเขาก็คุณแม่บอกพ่อค่อยๆทำไปอะไรอย่างเงี้ยเออเนาะเขาก็นั่นแหละตามประสาเนาะทุกคนเขาก็ริดต้นชมพู่นะคะ จนกลายเป็นแตกยอดใหม่สวยงามเลยเหมือนเหมือนเหมือนต้นชมพู่อะนะคะ ตอนมันกลายเป็นเหมือนได้แบบเป็นหนุ่มเป็นสาวอีกครั้งอะไรเงี้ย ซึ่งแต่ก่อนตรงนี้นะคะ เป็นก็เป็นป่าเนาะตรงนี้ก็เป็นป่าเป็นป่าหมดเลยป่ากฐินทุกคนก็รู้อยู่กฐินอายุแบบนานอะกฐินไอ้กฐินอายุหลายปีอะมันก็เป็นต้นแบบใหญ่ๆเนาะเออคุณพ่อก็ฟันฟันฟันจนเกลี้ยงเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ขยะที่เคยทับถมอยู่ตรงนี้นะคะ ก็เราก็เก็บไปทิ้งนะ บางส่วนเราก็เผาอะไรเนี่ยเนาะจนเรียบเป็นหน้ากลองเลยนะคะอันนี้ก็เริ่มตัดหญ้าเนาะเออตัดหญ้าตั้งแต่ตัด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 โอ้โหตอนนั้น คนทุกคนใครอยู่กันตลอดนะคะ ก็จะนึกภาพออกเนาะว่ามันเป็นยังไงเนาะแล้วก็ ตัดหญ้านะคะ บริเวณตรงนี้ข้างหน้าเนี่ยนะคะ แบบจนเรียบร้อยนะคะ เราก็เริ่มไปตัดตรงข้างข้างคลองนะคะ ริมคลองเนี้ยเริ่มปลูกโอ้โหทุกคนชีวิตมันพูดในมุมอีกต่างๆมันก็มันก็มีแบบอะไรที่แบบดีมากนะทุกคนเนาะเออไปเที่ยวคุณพ่อก็ชอบแอบคุณแม่ไปนะคะ ไปตัดเอออะไรนะป่านะคะ ที่ที่ริมที่ที่ตรงสระน้ำอ่ะทุกคนเออซึ่งตอนนั้นสระน้ำมันรกมาก แล้วก็มันหญ้านี่นะคะ แบบมันทับถมกันยาวนานหลายปีเนาะมันก็ทับถมกัน คุณพ่อก็ไปถางไปถางแล้วก็ไปตัดนะคะ จนจนมันเรียบเลยนะคะ แล้วก็เริ่มปลูกมะละกงมะละกอเริ่มวางระบบน้ำแล้วก็ทีนี้ก็อู้ตัดจนเกลี้ยงเลยเนาะทุกคนเนาะแบบเกือบสิบไร่อะตัดจนเกลี้ยงเลยจนแบบโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยเป็นแนวทางแล้วก็เกือบจะถึงถนนฝั่งนู้นแล้วที่ติดกับซูเปอร์อะเกือบแล้วอีโทนอีกประมาณสักไม่ไม่ไม่ถึงสองงานอะทุกคนนะคะ ก็มีมีมีเรื่องราวที่อุบัติเหตุซะก่อนนะคะ ทุกคนก็เลยไม่ได้ไปต่อนะคะ เราทีนี้เราก็เลยแบบอ่าเปลี่ยนความคิดอะนะคะเออก็เลยว่าเออเปลี่ยนความคิดนะคะ ทุกคน อะไรเงี้ยแล้วก็เลยได้เปลี่ยนไปพัฒนาที่ใหม่ทุกคนเออเนาะอืมเพราะเราพิจารณาแล้วว่าเออนะคะ แบบว่า เราตรงมันมีอะไรเขาเรียกอะไรอะความทรงจำที่ดีอะไรอย่างเงี้ยเนาะอืมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ทุกคนมัน นี่แหละทุกคนมันก็เป็นสิ่งที่มันที่นี่มันเหมือนเปลี่ยนมันเหมือนบ่มเพาะประสบการณ์แล้วมันบ่มเพาะบทเรียนนะคะแล้วก็บ่มเพาะ อะไรหลายๆอย่างจิตวิญญาณอะไรหลายๆอย่างในตัวเรานะคะอืมจากสิ่งที่เราตั้งใจในตอนแรกเราคิดว่าเออเราจะพัฒนาที่นี่นะคะ ให้แบบสวยงามเพื่อเป็นเกษตรถึงแม้น้ำจะท่วมเราก็จะอยู่เราจะ ดูแลอะไรเงี้ย นะคะตอนนั้นถึงขนาดแบบคิดแบบว่าจะขุดคลองนะคะทำคลองไส้ไก่ทำอะไรหลายอย่างอุ๊ยฝนตกทุกคน เพื่อจะอยู่ตรงนี้อะทุกคนเออนะคะเพราะเรารู้สึกว่าตรงนี้ก็เงียบสงบดีอะไรเงี้ย เออแต่ด้วยโชคชะตาเขาคงจะสงสารเราแหละทุกคนบุญกุศลที่เราทำเขาคงจะเห็นใจสงสารแล้วก็เลยมีเหตุปัจจัยให้เราต้องเปลี่ยนที่อยู่ใหม่ ตอนนี้ก็เลยได้อาศัยนะคะแบบ ให้น้องหมานะคะแล้วก็ได้อาศัยน้องอิทธิบาทสีได้อยู่ที่นี่นะคะอาศัยยังพึ่งใบบุญอยู่ยังยังไม่ได้ไปไหนนะทุกคนยังคงพึ่งใบบุญอยู่ แต่บอกไว้ก่อนเลยว่าสถานที่ตรงนี้นี่คือมันต้นกำเนิดจิตวิญญาณนะคะที่ที่คุณแม่นะคะได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างมากๆเลยอะไรเงี้ยอืม เนาะเล่าให้ทุกคนฟังอะ ใครติดตามมาตลอดทุกคนจะรู้นะคะ แต่ว่า มีความสุขมากค่ะทุกคน แล้วเราเอาน้องไว้ข้างนอกใช่ไหม ใช่ไหมพ่อ
ครับด่วน
ไม่พรุ่งนี้หนูจะเอายามาพ่นเขาเองเอาสมุนไพรมาพ่นเขาให้เขาอยู่ข้างนอกพ่อเอาอาหารเขาออกมาแล้วใช่ไหมโอเค
โอเค เอาละเขากินทั้งวันทั้งคืนแล้ว
เออ ไป อืม
ไม่ต้องไปตากฝนนะลูกนะอยู่ในร่มนะ
เออ
ไปหาอิทธิบาทไปนอนกับอิทธิบาทนู่นไป
เออ โอเคทุกคน บางครั้งเขาก็ต้องปล่อย ปล่อยให้เขามีชะตาชีวิตนะครับ
ไปลูกไป
ตามธรรมชาติของเขา นะคะเราก็เมตตาต่อกันตามเหตุตามปัจจัยนะทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณแม่จะเอาไอ้สมุนไพรใส่ใส่สเปรย์อะขวดสเปรย์อะมาฉีดเอาเพราะว่าถ้าถ้าหยอดเขาคงไม่ให้หยอดแน่นอนโอเคโชคดีนะลูกเด้อ
ไปไปไปอยู่ในร่มไปอยู่กับอิทธิบาทไป
เนี่ยเขาก็อ้วนท้วนสมบูรณ์นะทุกคน เนี่ยเห็นไหมความ
ไปอยู่กับอิทธิบาทไป
อดเอาเด้อเดี๋ยวแม่จะถ้าแม่แบบพยายามอยู่ตอนนี้แม่เดี๋ยวแม่ไปซื้อสวนนะ แบบเอออะไรเงี้ยไม่ต้องแพงมากเอาอยู่ไกลๆก็ได้นะถูกๆแล้วเราไปอยู่กัน อืม อยู่ในป่าในดงเรามันคนป่า ไป มะละกอ กลับบ้านนะคะไปดูแลลูกๆนะคะที่บ้านต่อค่ะทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตบนโลกใบนี้อย่างมีความสุข ขอให้ประเทศไทยสงบสุขสามัคคีต่อกันนะคะ แล้วก็เมตตาต่อกันให้มากๆ แล้วก็ขอให้เพื่อนมนุษย์ด้วยค่ะ ขอให้เพื่อนมนุษย์ทุกคนน่ะรักกัน แล้วก็เมตตาต่อกันให้มากๆนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่เราเกิดมาเจอกันนะคะ ล้วนเป็นสิ่งสวยงามค่ะ เราอย่าให้อวิชชานะคะ มาทำให้เราต้องเกลียดกันหรือไม่ชอบกันหรือว่ามาเบียดเบียนกันเลยนะคะ รถรถเราไปซ่อมมาเรียบร้อยแล้วนะทุกคน โอ้ยฝนตก พ่อน้องหมานะเขาไม่ไม่ตากฝนแล้วมั้ง
ไม่ตายหรอกฝนตกเขาก็เข้าร่ม
อืม โอเคค่ะทุกคน ฝนตก เดี๋ยวพ่อให้หนูนั่งดีๆก่อน จอดจอดจอด ทุกคนคุณแม่นะคะ เข้า เข้ารถก่อน เออ โอเคค่ะ